สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาในห้องซูมกันด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับก็ วันนี้ 19 มกราคม 2565 นะครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าเราได้พูดคุยถึงกรอบไซด์เวย์นะครับในระดับ time frame 1 ชั่วโมงกันเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ระวังการกลับตัวครับเพราะว่าวันนี้เข้าสู่วันพุธแล้วถูกไหมครับอย่างที่เราได้พูดคุยกันครับว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยคิดว่าจะเป็นช่วงพักฐานนะครับแล้วก็ราคาจะฟอร์มตัวขึ้นมาในช่วงวันพุธพฤหัสและวันศุกร์นะครับซึ่งตอนนี้เราเข้าสู่ในช่วงวันพุธกันแล้วนะครับก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวครับช่วงตั้งฐานนะครับที่จะกลับเข้ามาเดินตามแนวโน้มหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับตามบทวิเคราะห์ของสัปดาห์ที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้ว่าแนวโน้มทิศทางของสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าจะปิดกันในแดนบวกกันได้นะครับมาพูดถึง บทวิเคราะห์เมื่อเช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ ในภาพของวันนะครับที่ได้พูดคุยกันเอาไว้นะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับหรือว่าสนใจเข้ามารับชมในระบบ Zoom นะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีอัปเดตบทวิเคราะห์แบบนี้กันทุกวันนะครับก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับก็วันหนึ่งก็2รอบนะครับในรอบเช้าและก็รอบค่ำโดยเวลาประมาณ 3 ทุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกวันเสาร์ครับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับ ในภาพของเมื่อเช้าที่เราคุยกันไว้ที่เราให้ติดตามให้ระวังนะครับคือสัญญาณของเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวันอังคารราคาลงไปแนวรับนะครับในกรอบของชั่วโมงที่เราได้พูดคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับว่า กรอบไซด์เวย์นะครับมีกรอบราคาแนวรับอยู่ซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคาลงมาทดสอบในกรอบของชั่วโมงตรงนี้เราก็ถูกซื้อกลับนะครับจนทำให้ภาพของวันอังคารเนี่ยสัญญาณปิดออกมาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับซึ่งมาสอดคล้องกับวันจันทร์อังคารพุธที่เราพูดคุยกันไว้ว่าพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย จะเป็นช่วงเปลี่ยนละนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าจะมาขึ้นพุธพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับแต่ว่า ภาพของวันอังคารเนี่ยส่งมาค่อนข้างที่ต้องบอกว่า มีความน่าจะเป็นมีแนวโน้มที่วันนี้เนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกซื้อเข้ามาได้นะครับที่เราคุยกันเมื่อเช้านะครับซึ่งทำให้ค่ำนี้ครับราคาถูกซื้อเข้ามากันเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวต้องไปดูภาพอัปเดตกันสักหน่อยครับว่ากรอบราคาแนวโน้มราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าในภาพของวันเนี่ยอาจจะยังสรุปวิเคราะห์ไม่ได้นะครับอาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะครับว่า จะจบแท่งมาแบบไหนนะครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของเทรนด์ในระดับ day กันสักหน่อยครับอันนี้เดิมทีก็คือเทรนด์ day นะครับ ตอนนี้คือเทรนด์ day นะครับต้องบอกว่าเทรนด์นี้คือเทรนด์ day ราคาลงมาต่ำกว่าผมขอตั้งชื่อมันให้ฟังสักนิดหนึ่งพูดชื่อให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือ D1 นะครับอันนี้ D2 นะครับ D3 นะครับแล้วก็ D4 นะครับเทรนด์ day ผมอัปเดตมาให้เมื่อเช้านะครับจริงๆอัปเดตเทรนด์เนี่ยอัปเดตตัวเองมาจาก4ชั่วโมงนะครับนะเดิมทีคือเทรนด์ 4H นั่นแหละนะครับตอนนี้ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่ง เมื่อเช้าเองราคาหลุดจริงๆตั้งแต่เมื่อวานละหลุดลงมาต่ำกว่าบริเวณ D2 นะครับซึ่งในโซน D2 เนี่ยก็เป็นกรอบ sideway นะครับของ1ชั่วโมงที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้นะทีนี้ถ้าในส่วนของวันนี้ครับราคากลับขึ้นมายืน D2 ได้ และสามารถยืนเทรนระดับ1ชั่วโมงได้ มีโอกาสความน่าจะเป็นครับสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะปรับตัวบวกกันต่อเนื่องแต่ยังไงซะก็ตามวันนี้ก็ยังไม่จบราคากำลังทดสอบกรอบเทรนขอบเทรนของ1ชั่วโมงด้วยทีนี้ ถ้าให้ดีนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งรีบกระโดดตามต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบกระโดดตามเพราะยังไงซะวันนี้วันพุธยังมีเวลาวิ่งคือพฤหัสและศุกร์ วันพุธอาจจะย่อกลับลงมาเล่นโซนล่างอีกครั้งก็ได้แล้วไปกระชากขึ้นช่วงพฤหัสหรือศุกร์นะครับเพราะว่าที่เราคุยกันไว้เนี่ย ถ้าใครจำได้นะครับต้นสัปดาห์อย่างที่บอกถ้าราคาไหลลงลึกแบบนี้มีโอกาสที่จะพักระยะหนึ่งเลยแหละอาจจะพักสักพักหนึ่งเลยแล้วไปบีบตัวเองวิ่งช่วงปลายสัปดาห์แบบนี้ก็คือพฤหัสกับศุกร์วิ่งช่วงสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นการที่ราคาเบรกขึ้นมาแบบนี้ day ก็ยังไม่จบ4ชั่วโมงก็ยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าเพราะอาจจะเป็น false breakout แล้ว4ชั่วโมงพาตัวเองลงมาปิดต่ำกว่าเส้น D1 ก็ได้ นะครับในภาพที่เราดูอยู่เทรนที่เราดูอยู่นะครับคือตัวนี้คือ time frame 4ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นที่เราดูอยู่ตรงนี้เนี่ย4ชั่วโมงจะจบเนี่ยคือช่วงเวลา 23.00 นะครับหรือประมาณ5ทุ่มบ้านเราเพราะนั้นถ้าเกิดว่าในช่วง5ทุ่มมีแรงขายกลับออกมาและปิดต่ำกว่า D1 ราคาจะกลับเข้าสู่โหมดการพักครับเพื่อสร้างฐานอีกครั้งหนึ่งแล้วไปลุ้นพฤหัส ศุกร์เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นนะครับเพราะนั้น อย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามาจังหวะที่จะเล่นอาจจะดูการย่อแล้ว follow อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับถ้าเกิดราคาจะปรับตัวตรงนี้เลยตั้งฐานตรงนี้เลยแล้วไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูการย่อก่อนว่าย่อแบบไหนย่อแล้วติดรับไหมถ้าติดรับแบบนี้ค่อยหาจังหวะเล่นแต่ถ้าเกิดย่อแล้วเจอย่อลึกนะครับซึ่งผมมองว่ายังมีโอกาสอยู่ผมถึงยังไม่อยากให้รีบกระโดดเข้ามานะครับเพราะนั้นเดี๋ยวไปดูภาพในของชั่วโมงนะครับจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นและเห็นขอบเส้นเทรนด้วยนะครับเส้นเทรนของระดับ1ชั่วโมงคือตรงนี้นะครับนะตรงนี้คือขอบเทรนของชั่วโมงนะซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะหาจังหวะเล่นรอดูการย่อก่อน ตรงนี้นะครับบริเวณ 1817 นะครับเป็นแนวรับถ้าย่อลงมาแล้วติดตั้งฐานกลับมายืนแบบนี้ค่อยหาจังหวะเล่นแต่ถ้าในกรณีย่อแล้วกลับยกมาไม่ผ่านในเทรนด์ระดับชั่วโมงนะครับในกรอบเทรนด์ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสจะสะบัดย่อสะบัดลงมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยตั้งฐานกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามานะครับยังไง4ชั่วโมงเนี่ยในเทรนด์ของ D1 ก็คือตัวนี้เนี่ย4ชั่วโมงยังไม่จบนะอาจจะสะบัดตัวหักหัวลงมา ใน5ทุ่มก็ได้นะครับถ้าเกิดกลับตัวลงมาใน5ทุ่มเนี่ยก็เล่นในกรอบครับคนเล่นชั่วโมงก็เล่นในกรอบไปก่อนนะครับยังมองว่ายังไม่ได้หลุดโดยสมบูรณ์นะครับนะก็ฝากไว้พิจารณาสำหรับแผนตรงนี้ซึ่ง ตอนนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะมองหาสัญญาณ pattern การกลับตัวในระดับชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าที่เราคุยกันเนี่ยตอนนี้อันนี้คือกรอบเทรน1ชั่วโมงที่ต้องบอกว่าเป็น sideway down อยู่ นะครับในช่วง sideway เนี่ยราคาจะเหวี่ยงแบบนี้เลยนะครับจะมองไม่เห็นจังหวะที่แบบเฮ้ยสัญญาณกลับตัวหรือ pattern หรือ divergence อะไรมากนักนะครับเพราะนั้น ใครที่เล่นแบบภาพชั่วโมงนะครับกลยุทธ์การเล่น sideway อาจจะต้องใช้รับต้านเข้ามาเล่นก็คือกดในกรอบไปเลยนะครับเล่นในกรอบแล้วก็ดูจังหวะดูสัญญาณนะครับก็ใช้กลยุทธ์ถ้าใครตามช่องมานานๆก็ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการเล่น sideway ในกรอบไปนั่นแหละครับนะนี่ก็จะเป็นภาพอัปเดตสำหรับราคาทองคำในรอบค่ำวันนี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ด้วยครับมีใครมีคำถามไหมครับ มีใครมีคำถามไหมครับ สวัสดีคุณดูมดูมด้วยนะครับคุณกวางคุณปันสวัสดีครับสวัสดีคุณปานครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะแสดงว่าดูเทรดูแนวแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นสักทีเดียวเพราะยังไม่ได้ทำ higher high ถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับคือถามว่าทำ higher high ไหมต้องถามว่าภาพไหน กรอบไหน
กรอบกรอบ day ค่ะ
กรอบ day มันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ต้องบอกว่ากรอบ day ไม่ใช่เทรนขึ้นครับเป็นลักษณะของการ sideway up ซะมากกว่าที่เราคุยกันเมื่อเช้าถ้ากรอบ day นะครับถ้าพี่กวางดูคลิปเมื่อเช้าแล้วน่าจะพอเข้าใจนะครับสำหรับ sideway up ของ day ครับ ถ้าเกิดเล่นเล่น day ก็ไม่ต้องไปสนใจในส่วนของชั่วโมงมากนักนะครับก็คือจังหวะเหมือนเดิมครับที่เราคุยกันคือย่อรับในโซนที่ต้องบอกว่าระหว่าง D1 นะครับกับ D2 เนี่ยเป็นโซนรับของเราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกังวลหรือสนใจในภาพของชั่วโมงตรงนั้นมากนักนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเล่น day นะแล้วก็รอไปลุ้นเก็บ W2 เก็บ W1 ครับ เพราะในออเดอร์เองผมก็ยังมีอยู่ถูกปะในห้องเมมนะครับที่ส่งให้เพราะนั้น ก็ยังเหมือนเดิมครับก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ active หรือไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมกับออเดอร์เลยนะครับเพราะว่าในภาพของ day เนี่ยผมยังมองภาพนี้อยู่ นะครับ
ก็ยังเป็นกรอบ sideway ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นลักษณะของการ sideway up ครับเป็นการย่อของขานี้ครับต้องบอกว่าเมื่อเช้าที่เราคุยกันคือภาพ week ยังเป็น sideway down ถูกไหมเพราะนั้นเทรนด์หลักของ week เนี่ยยังให้น้ำหนักทางลงการลงจะวิ่งแรงกว่าการขึ้นอยู่แล้วโดยปกตินะครับเพราะนั้นตอนนี้การขึ้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นการย่อของ week ต้องบอกแบบนี้ แต่ถามว่าย่อนี้น่ากลัวไหมก็น่ากลัวครับเพราะว่ามีการยก low สัญญาณเตือนนะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าจะกลับมาเล่นขึ้นแบบจริงๆจังๆสำหรับคนที่เล่นภาพกลางยาวขึ้นก็คือ day up ขึ้นไปเนี่ยรอให้หลุด W1 ก่อนแล้วค่อยถือแบบเป็นเดือนๆได้แต่ถ้าเกิดว่า แบบคนที่ถือแบบ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปรอหลุดตรงนั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราเล่นกันตรงเนี้ยที่อัปเดตกันในห้องนี้ครับ จังหวะเนี้ยเป็นแค่การเล่นจังหวะย่อของ ขา week เท่านั้น1ขาเท่านั้นนะครับอันนี้ขาหนึ่งอันนี้ขาหนึ่งนะครับอันนี้ขาหนึ่งนะครับนี้ขาหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอีกขาหนึ่งที่เราเล่นกันเท่านั้น นะครับไม่ได้เล่นกับเทรนด์ของ week เสียทีเดียวนะครับเพราะนั้นเราตอนนี้เราเล่นกับการย่อก็อาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าภาพใหญ่ที่เป็น week เนี่ยยังให้น้ำหนักในทาง sideway down อาจจะทุบลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับและอาจจะเกิด direction ที่ผมรออยู่ก็ได้ นะครับถ้าเล่นภาพ day ต้องมาวิเคราะห์ภาพนี้ครับ โอเคนะครับพี่กวาง
อ๋อคือ ในมุมก็คือยังมีโอกาสที่จะเทลงมาเหมือนกันถูกไหมคะ
ตราบใดที่ยังไม่หลุดในส่วนของ W1 ยังมีโอกาสเทเสมอครับ
ขออีกทีค่ะอาจารย์ไอ้ W1 ที่อาจารย์ว่านี่คือ
คือ ตอนนี้ราคาอยู่แถวๆ1840ครับถึง1850ครับ
หลุด
ต้นแถวนี้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อถ้าหลุดแถวนั้นก็คือจะขึ้นเลยใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดหลุดขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดู แถวแถวคือถ้าเกิดหลุดอะใน megatrend อะเปลี่ยนแต่คิดว่าถ้าเกิดหลุดขึ้นมาอาจจะมาทดสอบต้านนี้ก่อนแล้วย่อแล้วก็ค่อยไป ก็คือถ้าเกิดหลุด W1 ในภาพใหญ่ต้องบอกไว้ในภาพใหญ่นะครับ ในภาพคนเล่นแบบใหญ่จริงๆอ่ะก็คือรอหลุดไปแล้วเนี่ยในภาพแบบอีกปีข้างหน้าถ้าหลุดถ้าสมมติในไตรมาสนี้หลุดในไตรมาสหน้าทั้งปีก็จะเล่นธีม
ค่ะ
buy only ครับ
แต่ถ้าแต่
ก็คือ จังหวะเล่น
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า ในส่วนของ ลงนี่น่าจะลงได้จนถึงเท่าไหร่คะอาจารย์ที่
1,400ครับ
1,400นี่คือในกรอบเดือนเหรอคะหรือว่าทั้งปี
ในกรอบแบบ ทั้งปีครับ ภาพทั้ง
อืม
แต่ทีนี้ปัจจัยหรือนัยยะของการที่ผมจะมอง 1,400 จริงๆเนี่ยคืออะไร ไม่ผ่าน W1 มีการ break trend ตรงนี้ต้องบอกว่าวีค่อนข้างที่จะทำสามเหลี่ยม บีบตัวเองและมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เข้าสู่ช่วงที่ต้องบอกว่า direction กำลังจะเข้า เพราะถ้าเกิดให้มองภาพระดับนั้นขึ้นไปอีกต้องมองภาพนี้ละ sideway มาแล้ว1ปี กับประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ sideway มาสักพักแล้วนะครับเพราะนั้น direction กำลังจะเข้าอยู่เทรนกำลังจะเข้าแต่ทีนี้ direction กำลังจะเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นบนหรือลงล่างเท่านั้นเอง
อืม
ด้วย timing ด้วยเวลา ครับด้วยเวลาเนี่ยอันเนี้ยเทรนอันเนี้ย sideway เพราะนั้น timing ต่อไปคือ direction กำลังจะเข้า direction กำลังจะเข้ามันจะเข้าทางไหนนี้อีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องไปดูนะครับตามดูว่า direction จะมีโอกาสเข้าทางไหนทีนี้ถ้าเกิดจะ direction ขึ้นก็ต้องหลุด W1 ถ้า direction จะลงต่อตอนนี้ direction เป็นลักษณะของ sideway down เพราะนั้นผมจะยังให้น้ำหนักของการที่เป็นทิศทางของการลงซะมากกว่าอยู่นะครับอาจจะสัก60โอกาสขึ้น40นะครับแต่ถ้าเกิดปรับหลุด W1 ขึ้นมานะครับโอกาสเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นผมก็จะให้60แล้วก็การลงผมให้แค่40จุดเปลี่ยนคือเนี่ยแหละครับ W1 ที่ตามกันเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นขา short อย่างผมเองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอดูพฤติกรรมของ W1 อีกครั้งหนึ่งว่าผ่านไม่ผ่านถ้าเกิดเจอ sideway อยู่แบบนี้ในภาพของ day แบบนี้นะครับเป็นแค่ sideway ขึ้นมาแบบนี้เราไม่หลุดด้วยเนี่ย เป็นแค่ sideway ขึ้นมาแบบนี้เราไม่หลุด สมมุติมาทรงนี้สมมุติมาทรงนี้แล้วติด แล้วกลับตัวติดแบบนี้นะครับอาจจะหาจังหวะเข้ากันได้นะครับอันนี้คือแกว่งกรอบนี้ค่อนข้างใหญ่เลยสักประมาณ50เหรียญทองคำแต่ถามว่าถ้าหาจังหวะเก็บได้แล้วลงจริงผมก็ไม่ได้เสียดายว่าจะต้องไปเข้าจุดที่สวยที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมองในระดับวีคเนี่ย ในโซน50เหรียญเนี่ยถ้าเราเห็นสัญญาณกลับตัวมันดีหมดแล้วครับ เนี่ยในโซนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย50เหรียญเห็นปะในวีคเนี่ย50เหรียญแค่นี้เองครับแต่เป้าคือ 1,400 ครับ เพราะนั้นแกะระยะการวิ่งเยอะมาก นะอันนี้คือภาพใหญ่ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับพี่กวางเคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ค่ะ
โอเคครับ เพื่อนคนอื่น
แต่ อยากให้อาจารย์ มองถึงภาพ week อะค่ะ
ครับ
ภาพ week คือถ้าภายในวันศุกร์เนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ยังอยู่ในกรอบยังไงคะที่อาจารย์มอง
วันศุกร์นี้ผม ต้องมองทั้งเดือนดีกว่าเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่3และสัปดาห์ที่4ผมมองว่าจะเป็นช่วงที่เดือนจะขึ้นไป retest ในส่วนของ W1 ครับ ผมคิดว่าเดือนนี้จะปิดบวก เพราะระยะเวลามันค่อนข้างที่จะใกล้มากๆละ วันนี้วันที่19ละเหลืออีกแค่ประมาณ10วันไม่ถึงนะครับคิดว่าเดือนจะปิดบวกครับ เพราะถ้าเกิดเรามามองทรงเดือนเนี่ยระยะขึ้นมา 1,450 ไอ้ 1,850 ไม่ได้ไกลมากนักนะครับ เพราะนั้นเดือนที่แล้วส่งมาแบบนี้โอกาสที่จะขึ้น ภายในสิ้นเดือนนี้ก็คืออีก10วันนั่นแหละ ยังให้น้ำหนักมีโอกาสขึ้นไปทดสอบอยู่ครับแต่จะตอนไหนเท่านั้นเอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดือนนี้ไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้ นั่นหมายความว่ามันอาจจะ sideway ต่ออีกเดือนเลย แทนที่จะเป็นกรณีของการ retest W1 นะครับการ test มันก็ test ได้หลายรูปแบบนะครับคือราคาวิ่งขึ้นไป test กับ sideway ออกข้างแล้วรอเทรนลงมา test ทั้งสองกรณีเป็นไปได้ครับ ถ้าราคาไม่วิ่งเดือนนี้นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ราคาจะ sideway ต่อในเดือนกุมภาครับเพื่อรอเทรนลงมา test ครับแล้วก็ไปวิ่งกันช่วงสักมีนา เมษา ถ้าเกิด2เดือนนี้ยัง sideway อยู่นะครับถ้ายังไม่ยอมวิ่งนะผมก็ยังให้น้ำหนักทางลงอย่างที่บอก 60% ครับตอนนี้ยังให้ทางลงมากกว่าครับตราบใดที่ยังไม่หลุด W1 นะครับแต่สัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกผมให้น้ำหนักจริงๆอ่ะถ้าเกิดด้วยสัปดาห์ตอนนี้มันก็จบเอาจริงๆว่าถ้ามองด้วยสัปดาห์นะ ตอนนี้สัปดาห์ก็บวกอยู่ รับสัญญาณของสัปดาห์ที่แล้วมาเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้มันจบสัญญาณของมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องไปลุ้นในสัปดาห์ที่4แล้วว่าสัปดาห์ที่4เนี่ย สัปดาห์นี้สัปดาห์ ที่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะจบแบบไหนถ้าจบแบบนี้ลุ้นสัปดาห์4กระโดดขึ้นไปเทสนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามัน3ถึง4ช่วงพักคือ1 2และ3อันนี้คือช่วงพักอันนี้มองแท่งเดือนนะครับ ช่วงขึ้นไป test คือ3และ4เพราะนั้นตอนนี้อยู่3ถ้า3ไม่ test ลุ้น4ขึ้น test นะครับแต่ถ้าเกิด4ก็ยังไม่ขึ้น3ไม่ขึ้น4ก็ยังติดแถวนี้ อ่ะมาทรงนี้สมมติมาทรงนี้ นั่นหมายความว่าเดือนจะส่งสัญญาณเป็นสัญญาณของ โดจิ มันส่งสัญญาณถึงความไม่มั่นใจของตลาดแล้วเพราะนั้นเราอาจจะต้องไปรอ นะครับอาจจะต้องรออาจจะมีการสะบัดขึ้น test ตอนไหนก็ได้แล้วก็อาจจะต้องให้น้ำหนักไปทาง sideway ซะมากกว่าและอาจจะต้องมอง การ retest อาจจะขึ้นไป retest ตอนตรุษจีนก็ได้แล้วทุบ ทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าเดือน แท่งเดือนของกุมภาเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวลงมาเลยก็ได้สะบัดหางขึ้นไป test แล้วก็เป็นสัญญาณกลับตัวทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูสัญญาณไล่ทุบกันช่วงเดือน มีนาก็ได้ครับ ถ้ามองภาพแบบระดับวีคระดับเดือนมองไปภาพนี้นะครับ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เคลียร์นะไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่ะโอเคถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ผมคงจะต้องฝากกันไว้เท่านี้สำหรับในรอบค่ำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มเรานะครับหรือเข้ามาร่วมแชท หรือว่ามาร่วมซูมกันในระบบหลังบ้านก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย หรือเงื่อนไขใดๆนะครับนะก็มีคำถามเข้ามาโอเคขอบคุณครับคุณดุมๆครับยินดีครับนะก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำก็สามารถ กด add Line แอดเข้ามากันได้นะครับ Line แอดอยู่ที่รายละเอียด นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ